กระซิบบอกเราขอนำเสนอรถกระบะราคาประหยัดให้ท่านได้รับชมนะคะ เหมาะสำหรับท่านที่กำลังมองหารถไปวิ่งงานประกอบอาชีพกันเลยค่ะ ประหยัดมากๆนะคะกับ Mitsubishi Triton ปี 2011 ค่ะ ราคาเพียงแค่ 85,000 บาท ค่าตัวก็ถูกแล้วนะคะ เชื้อเพลิงยิ่งประหยัดอีกด้วยทุกท่าน ใช้ได้ทั้งเบนซินและ NGV ติดตั้งมาจากโรงงานผู้ผลิตเลยนะคะ ได้มาตรฐานค่ะทุกท่าน และยังสามารถใช้งานได้ปกติ รถสวยบางๆ ทั้งคัน เครื่องยนต์ยังสมบูรณ์ดี ห้องเครื่องสวย แห้งๆ ไม่มีหยด ไม่มีเยิ้ม รถสวยราคาประหยัดค่ะ สนใจไปดูตัวจริงและต่อรองหน้ารถได้นะคะ ต่อค่าน้ำมันกลับบ้านกันได้ค่ะ 85,000 บาทเท่านั้นถูกมากๆ สนใจโทรคุยสอบถามเพิ่มเติม หรือว่านัดดูรถ ท่านติดต่อสายตรงหาผู้ขายนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป ถ้าโทรไปแล้วรถขายแล้วช่วยคอมเมนต์ไว้บอก admin ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ